ตอนต่างก็เคลื่อนไหว สำหรับกับฟั่นเสียนที่น่าเสียดายคือหมิงชิงตาพอเผชิญกับการจู่โจมต้องเสียขบวนรวนเลที่ว่าเลื่อมใสก็สืบเนื่องจากเรื่องเดียวกันชาติกำเนิดที่แท้จริงของเชียซีเฟยถือเป็นหนึ่งในความลับในโลกใบนี้ตระกูลหมิงหารู้ไม่ว่าคุณชายเจ็ดตระกูลหมิงยังมีชีวิตอยู่หลังจากที่ได้รับการช่วยเหลือจากประมุขค่ายน้ำแดนเจนหนันคนเก่าก็ขึ้นเป็นผู้นำค่ายน้ำแดนเจนหนันตระกูลหมิงยังมีการติดต่อกับค่ายน้ำแดนเจนหนันหากหมิงชิงตาร่วงรู้ชาติกำเนิดของเชียซีเฟยตั้งแต่แรกคงนึกหาวิธีจัดการกับมันแล้ววันนี้พอเผชิญกับหมิงซีเศร้าแหย่ที่คล้ายคนตายฟื้นคืนชีพมาประมุขตระกูลหมิงเพียงงงงันวูบจากนั้นกลับคืนสู่ความสงบพลังสมาธิเช่นนี้สมควรเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งแห่งรัฐชิ่งและเป็นผู้นำตระกูลใหญ่แดนเจนหนันตระกูลหมิงแม้มีความสัมพันธ์กับทางมหานครอย่างลึกซึ้งแต่ก็ไม่มีวันล่วงรู้ข้อนี้เนื่องเพราะแม้แต่ฟ้านเสียนก็เพิ่งศึกษาตระกูลหมิงเมื่อฤดูใบไม้ร่วงปีก่อนจนค้นพบรอยแตกจากแผ่นเหล็กแผ่นนี้จากนั้นค่อยกำหนดแผนการขึ้นแน่นอนนี่ถือเป็นความดีความชอบของหัวหน้าตึกที่สี่สำนักตรวจสอบเอียนปิงหวินคนผู้นี้พอได้รับข้อมูลก็ติดตามสืบค้นอย่างละเอียดจวบจนขุดคุยชาติกำเนิดของเชียซีเฟยออกมาหากมิใช่เอียนปิงหวินช่วยปรับพื้นฐานให้กับฟ้านเสียนล่วงหน้าการเดินทางสู่แดนเจนหนันของฟ้านเสียนต้องไม่สะดวกปลอดโปร่งถึงเพียงนี้คนของตระกูลหมิงสะกดข่มความตื่นตระหนกเดินออกจากประตูตึกของท้องพระคลังผ่านท้องถนนที่วางกำลังทหารรักษาการขึ้นรถม้ามาแล่นกับสวนอุทยานหมิงที่นอกเมืองไม่ทราบว่าคืนนี้สวนอุทยานหมิงจะรับมือข่าวการฟื้นคืนชีพของคุณชายเจ็ดตระกูลหมิงอย่างไรฟ้านเสียนยืนอยู่หน้าประตูตึกยิ้มพลางมองดูรถม้าของตระกูลหมิงแล่นหายลับกับม่านสนธยาเหล่าขุนนางและพ่อค้าแดนเจนหนันที่ด้านหลังมันชมดูจนบังเกิดความเย็นเยียบจับขั้วหัวใจมีความรู้สึกว่ารอยยิ้มที่มุมปากใต้เท้าผู้แทนพระองค์ช่างเลือดเย็นนักทั้งหมดอดเหลียวมองดูเชียซีเฟยไม่ได้คล้ายกับยังไม่สามารถนำเอาประมุขให้น้ำแดนเจนหนันไปผูกโยงเข้ากับหมิงซีเศร้าแหย่ซึ่งเข้าใจว่าเสียชีวิตไปนานปีทั้งหมดทราบดีว่าเมื่อใต้เท้าผู้แทนพระองค์หนุนหลังวันหน้าต้องเกิดการแย่งชิงสมบัติอันมหาศาลของตระกูลหมิงถึงแม้ว่าตระกูลหมิงสามารถปฏิเสธแต่เหตุการณ์ต้องทวีความรุนแรงขึ้นอย่างนั้นพวกตนที่เป็นพ่อค้าแดนเจนหนันจะได้รับประโยชน์อันใดส่งไปหลินแห่งหลินหลันกับซุนจี้เสียงแห่งเฉียวโจสบตากันบูบต่างคิดอ่านในใจการชุมนุมบนเหลาเจียงหนันเจียในคืนนี้สมควรเชิญแขกอีกท่านหนึ่งหรือไม่เพียงแต่เหตุการณ์ในวันนี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเหล่าพ่อค้าแดนเจียนหนันไม่สามารถตัดสินใจ มิหนำซ้ำหากว่าตอนนี้ยื่นมือแห่งมิตรภาพต่อเชียซีเฟยออกจะบู่วามไปบ้างอีกประการไม่ทราบว่าคุณชายเจตระกูลหมิงท่านนี้คิดอ่านอย่างไรฟานเสียนไม่ทราบว่าเชียซีเฟยคิดอย่างไรเพียงทราบว่าในคู่มือปฏิบัติการที่เอี่ยนปิงหวินยกร่างให้กับตนเองกำหนดให้แบ่งแยกเป็นสองทางได้แก่โจมตีตระกูลหมิงใช้ไม้นวมกับพ่อค้าอื่นวันนี้เชียซีเฟยแย่งประมูลสินค้าไปเท่ากับบีบบังคับให้พ่อค้าแดนเจนหนันจับมือกันในการแย่งชิงอาหารกับตระกูลหมิงวันพรุ่งนี้เราพ่อค้าสมควรสูตรได้แผนการและโอกาสเหมาะที่ผ่านมาความเสี่ยงกับโอกาสเป็นของคู่กันบรรดาพ่อค้าล้วนมีนิสัยเสี่ยงโชคมาแต่กำเนิดดังนั้นฟ้านเสียนส่งสัญญาณมือต่อเชียซีเฟยเห็นเชียซีเฟยยิ้มพางเดินเข้าหาส่งไปดินท่ามกลางสายตาที่ทุกฝ่ายจับจ้องมองดูมันกล่าวเบาๆอยู่หลายคำเหล่าพ่อค้าพากันหัวเราะออกมาขายกับว่ามันเล่าเรื่องขบขันประการหนึ่งจากนั้นทั้งหมดแยกย้ายจากไปฟานเสียนหันไปบอกกับเซียวซิงและห่วงกงกงหลายคำจากนั้นเหลือบมองก่อจิ้งแวบหนึ่งแล้วจากไปภายใต้การอารักขาของเหล่าพยัคฆ์พิทักษ์ก่อนจากไปมันเดี๋ยวมองแวบหนึ่งพบว่าเชียซีเฟยกับเหล่าพ่อค้าไปคนละทิศละทางแต่มันทราบแน่แก่ใจว่าอีกสักครู่ในการชุมนุมบนเหล่าเจียนหนันเจียสมควรมีที่นั่งของเชียซีเฟยตระกูลหมิงพบความเพียงพล้ำทั้งยังถูกฟ้านเสียนลุกไล่แต่ห่วงกงกงกับก่อจิ้งซึ่งหนุนหลังตระกูลหมิงคล้ายไม่ใส่ใจเท่าใดทั้งสองยิ้มพางคำนับต่อเซียวซิงจากนั้นกล่าวเบาๆอยู่หลายคำเซียวซิงขมวดคิ้วพางสั่นศีรษะยกมือไพล่หลังขึ้นเกี้ยวประจำตำแหน่งจากไปยามนี้ที่หน้าประตูตึกใหญ่คงเหลืองหงกงกงกับก่อจิ้งสองคนพวกมันหยีตามองดูเกี้ยวของผู้บัญชาการเส้นทางเจียนหนันรถเลี้ยวหายรับกับมุมถนนสีหน้าพันเปลี่ยนเป็นปั้นยากก่อจิ้งกล่าวเสียงเย็นชาว่าใต้เท้าจงตูท่านนี้ระมัดระวังตัวไปแล้วเข้าชื่อกันทำหนังสือขึ้นไปมีอันใดน่ากลัวห่วงกงกงสงบเยือกเย็นลงกล่าวเบาๆว่าเสี่ยวสิงผู้นี้ได้รับความไว้วางใจจากฝ่าบาทเมื่ออยู่ในแวดวงขุนนางก็ก่อกิ้งจนกลมเกลี้ยงครั้งนี้ฟ้านเสียนให้เชียซีเฟยแย่งชิงประมูลท่านเป็นขุนนางอีซื่อสามารถทำหนังสือกล่าวโทษแต่อย่างไรไม่มีหลักฐานเสี่ยวสิงย่อมไม่เข้าร่วมก่อนหน้านี้เราเพียงสอบถามอย่างเชิงดูท่านก็ทราบว่าสถานการณ์ที่พวกเราเฝ้าดูมิใช่แดนเจนหนันก่อจิ้งยิ้มพางกล่าวว่าย่อมแน่นอนราชสำนักตากฎว่าขุนนางห้ามค้าขายแต่ว่ามีใต้เท้าท่านใดปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดต่อให้เชื้อซีเฟยเป็นเบี้ยของฟ้านเสียนพวกเรามีหลักฐานแน่ชัดฟ้องร้องถึงราชสำนักเกรงว่าฝ่าบาทเพียงแค่แย้มยิ้มเท่านั้นทั้งสองสบตากันอีกคาก่อจิ้งกล่าวสืบต่อเรื่องราวที่แดนเจียนหนันต้องยุติที่มหานครกงกงท่านเข้าใจว่าฟ้านเสียนมีเงินมากมายถึงเพียงนี้จากที่ใด พวกเราแม้สืบไม่ออกว่าเงินมาถึงแดนเจนหนันอย่างไรแต่สมควรตรวจสอบได้ว่าห้องหับที่เก็บรักษาเงินไว้ตอนนี้ใช่ถูกตระกูลฟ้านขนย้ายออกไปหรือไม่หัวกงกงหัวร่อเฮฮะกล่าวว่าจูจือนายในวังก็คาดคิดเช่นนี้ปล่อยให้ใต้เท้าผู้แทนพระองค์อารวาสในแดนเจนหนันต่อไปเถอะอีกสองวันในมหานครสมควรเริ่มตรวจสอบกรมทะเบียนราษฎร์แล้วฟ่านเสียนยืนอยู่ในห้องหนังสือของสวนอุทยานโน้มตัวไปข้างหน้ามองดูมือน้อยๆถือพู่กันคัดลายมืออย่างจดจ่อในเด็กชายรุ่นราวคราวเดียวกันลายมือขององค์ชายสามอย่างไม่เลวในความสวยงามไม่ถึงกับอ่อนช้อยซ่อนพลังไม่ปล่อยออกหากว่าใช้ลายมือพิเคราะห์บุคลิกองค์ชายผู้นี้ต้องไม่ธรรมดาเพียงแต่อายุยังเยาว์มองเรื่องราวไม่ปุโปงระหว่างที่สะสางเรื่องราวในแดนเจนหนัน ฟ่านเสียนยังทำหน้าที่ของขุนนางไท่เสียซือเยี่ยดูแลการศึกษาและความประพฤติขององค์ชายสามเมื่อวันก่อนเจียวซิงเชิญครูหนังสือมาสอนองค์ชายสามสุดท้ายถูกองค์ชายสามเตะออกนอกประตูฟ่านเสียนพอกลับถึงเมืองซูโจวพอทราบเรื่องราวก็เดือดดาลเป็นการใหญ่นำตัวองค์ชายสามไปที่สถานศึกษาขอเข้ามาต่อครูสอนหนังสือเหล่านั้นทั้งเชื้อเชิญให้มาสอนหนังสือใหม่ฟ่านเสียนยังกักขังองค์ชายสามอยู่ในห้องหนังสือใช้ไม้บรรทัดตีฝ่ามือองค์ชายสามรอจนเซียวซิงทราบเรื่องรีบรุดมาก็ลงโทษเสร็จสิ้นแล้วเซียวซิงมองดูองค์ชายสามสองตาแดงก่ำแต่ยังยอมซีโดราบต้องใจสั่นสะท้านถึงแม้ว่าฮ่องเต้เจาะจงให้ฟ่านเสียนเป็นครูบาอาจารย์ขององค์ชายแต่ใต้เท้าฟ่านกล้าตีมือจริงๆออกจากขวัญกล้าบังอาจไปแล้วเรื่องนี้พอแพร่กระจายออกไปนักศึกษาแดนเจนหนันต่างทอดถอนใจชมเชยเห็นว่าใต้เท้าเสี่ยวฟ่านสร้างชื่อเสียงให้กับปัญญาชนอย่างแท้จริงความจริงแล้วทั้งหมดหาทราบไม่ว่าฟ่านเสียนอบรมสั่งสอนองค์ชายสามไม่เกี่ยวข้องกับฮ่องเต้เพียงแต่ทำตามที่อี้กุ้ยผิงฝากฝังไว้ฟ่านเสียนมองดูองค์ชายสามนั่งคัดลายมืออยู่บนโต๊ะกล่าวเสียงอ่อนโยนว่าเตี้ยนเซียนพอสมควรแล้วองค์ชายสามเหลียวหน้าไปอย่างงุนงงคล้ายนึกไม่ถึงว่าวันนี้ฟ่านเสียนจะอ่อนโยนถึงเพียงนี้จึงกล่าวเหล่าซือท่านอาจารย์ยังขาดอีกสองหน้าฟ่านเสียนยิ้มพางกล่าวว่าฝ่ามือยังเจ็บกำมังพรุ่งนี้ค่อยชดเชยเถอะวันนี้พักผ่อนก่อนออกไปเล่นได้แล้วฟ่านเสียนรูปศีรษะองค์ชายสามความเคลื่อนไหวนี้ออกจะสนิทสนมเกินไปถึงแม้มันเป็นอาจารย์แต่ตามเหตุผลสมควรนั่งตัวตรงไม่แย้มไม่ยิ้มจึงถูกต้องแต่องค์ชายสามผ่านพึงพอใจอาจบางทีเด็กชายที่เติบโตในวังเป็นโรคขาดแคลนการสัมผัสไม่ว่าทางร่างกายหรือทางจิตใจ ดังนั้นเด็กชายผู้นี้คำนับอย่างยิ้มแย้มจากนั้นวิ่งออกจากห้องกับวิ่งอย่างรวดเร็วไม่ทราบว่าในสวนอุทยานมีเรื่องสนุกสนานใดรอคอยมันอยู่ฟ่านเสียนมองดูเงาหลังองค์ชายสามเคลื่อนห่างออกไปไม่ทราบเพราะเหตุใดในใจเกิดความรู้สึกว่างเปล่าคิดถึงน้องรองซึ่งอยู่ในเมืองสั้นจิงแคว้นเป่ยฉีหวังชีเหนียนส่งจดหมายมาว่าระหว่างนี้ฟ่านซือเจ๋อวุ่นวายกับการรับช่วงต่อจากตระกูลชุยโดยได้รับความช่วยเหลือจากสำนักตรวจสอบจนใจที่สี่จางกุ้ยผู้จัดการที่เจ็ดไม่สามารถออกนอกประเทศมันยังเยาว์วัยต้องทำงานใหญ่เช่นนี้ออกจะลำบากไปแล้วฟ่านเสียนยังร่วงรู้สาเหตุที่องค์ชายสามไปด้วยความยินดีเนื่องเพราะหลายวันนี้มันให้องค์ชายสามรบเร้าไห่ถังขอร่ำเรียนเคล็ดวิชาสำนักฟ้าเอกะมันมีศักดิ์ฐานะเป็นองค์ชายคาดว่าราชครูขู่เหอคงไม่คัดค้านหากมองถึงภายภาคหน้าถึงแม้ว่าเรื่องนี้ไม่ถูกต้องแต่อย่างน้อยก็ให้องค์ชายสามร่ำเรียนวิชาป้องกันตัวจากไหถังที่หน้าห้องหนังสือบังเกิดเสียงเคาะประตูฟ่านเสียนตื่นจากห้วงความคุ้นคิดเงยหน้าขึ้นเห็นซือฉางรี่เหลียวมองดูสวนอุทยานยกมือเคาะประตูห้องฟ่านเสียนอดหัวเราะมิได้กล่าวว่าเข้ามาเถอะมีเรื่องอันใดน่าดูด้วยซือฉางรี่ฝืนยิ้มพางก้าวเข้าประตูมากล่าวว่าเราซือมีแต่ท่านจึงกล้าให้องค์ชายสามฝึกวิชาฝีมือจากแม่นางไหถังหากเรื่องนี้แพร่ไปถึงมหานครคงสร้างปัญหาไม่น้อยฟ่านเสียนยิ้มพางกล่าวว่ามีปัญหาอันใดฝ่าบาทให้ข้าพเจ้านำองค์ชายสามมายังแดนเจียนหนันข้าพเจ้าย่อมต้องอบรมสั่งสอนให้ดีเอ่ยถึงแนวทางวิชาฝีมือไห่ถังย่อมเหมาะสมกว่าข้าพเจ้าทั้งสองไม่สนทนาถึงหัวข้อนี้อีกสื่อฉางรี่กล่าวเสียงระห้อยว่าวันนี้หยางจี้เหมยมาอีกแล้วคิดเชิญข้าพเจ้าไปรับประทานอาหารหยางจี้เหมยเป็นพ่อค้าเกลือที่ใหญ่ที่สุดบนพื้นที่เดียวไหวสวนอุทยานที่ฟ่านเสียนพักอาศัยอยู่นี้เป็นพ่อค้าเกลือผู้นี้ยกให้ฟ่านเสียนยังทราบว่าพ่อค้าเกลือผู้นี้สนิทสนมกับเซียวซิงดังนั้นย่อมต้องตอบแทนอีกฝ่ายบ้างพอฟังซือฉางรี่กล่าวเช่นนี้ก็ทราบว่าถึงแม้ว่าปีนี้หยางจี้เหมยไม่ได้ประโยชน์อันใดแต่มีโอกาสได้รับสิทธิ์ขนส่งสินค้าของท้องพระคลังในปีหน้าฟ่านเสียนยิ้มพลางกล่าวว่าสวนอุทยานนี้เป็นของมันมันคิดแวะมาพวกเราย่อมไม่สะดวกกับการก้าวก่ายมันทราบว่าประจบข้าพเจ้าไม่ได้ได้แต่หันไปประจบท่านรับประทานก็รับประทานเถอะวันหน้าท่านเตรียมค้าขายในแดนเจียนหนันย่อมต้องทำความรู้จักกับงูเจ้าถิ่นเช่นนี้หยุดเล็กน้อยจึงถามว่ามันเตรียมเลี้ยงดูท่านที่ใดสื่อฉางรี่ตอบว่าที่เหลาเจียนหนันเจียเหลาสุราชั้นสูงของเมืองซูโจวคือเหลาเจียนหนันเจียกับเรือนจูหยวนกวนเมื่อตอนที่ฟ่านเสียนมาถึงเมืองซูโจวเซียวซิงก็นำเหล่าขุนนางมาเลี้ยงต้อนรับมันที่เหลาเจียนหนันเจียตอนนี้เรือนจูหยวนกวนถูกองค์ชายสามบังคับซื้อบังคับขายไปเตรียมเปิดสาขาหออบจันทร์หยางจี้เหมยคิดเชิญแขกได้แต่เรียกเหลาเจียงหนันเจีย ฟ่านเสียนขบคิดแล้วกล่าววันนี้เหล่าพ่อค้าแดนเจียนหนันนัดชุมนุมที่เหล่าเจียนหนันเจียส่วนตระกูลหมิงวางแผนจัดการกับเจียซีเฟยคาดว่าไม่ส่งคนเข้าร่วมอย่างจี้เหมยนัดหมายท่านรับประทานอาหารคงถือโอกาสนี้ผูกสัมพันธ์กับพ่อค้าที่ติดต่อค้าขายกับท้องพระคลังเมื่อถึงเวลาท่านนำมันเข้าร่วมโต๊ะด้วยตอนนี้ผู้คนในเมืองซูโจวล้วนทราบว่าเฒ่าแก่สาขาหออบจันทร์ซือฉางรี่แท้จริงเป็นคนสนิทของฟ่านเสียนเมื่อซือฉางรี่ทำหน้าที่คนกลางพ่อค้าเหล่านั้นย่อมยินดีต้อนรับหยางจี้เหมยแน่นอนฟ่านเสียนเพียงคิดตอบแทนน้ำใจของหยางจี้เหมยกับเซียวซิงหากยังเตรียมการอย่างอื่นฟ่านเสียนกล่าวว่าระหว่างงานเลี้ยงท่านคอยเงี่ยหูไว้เมื่อตระกูลหมิงไม่เข้าร่วมเหล่าพ่อค้านั้นอาจพูดผ่านหูท่านถ่ายทอดบอกแผนในวันพรุ่งนี้ต่อข้าพเจ้าสื่อฉางรี่พงกศีรษะรับกล่าวด้วยความตื่นเต้นอยู่บ้างว่าให้จับตาดูเชื้อซีเฟยหรือไม่หลังจากอยู่ร่วมกับฟ่านเสียนนักศึกษาคงแก่เรียนผู้นี้เริ่มเรียนรู้หลักสังเกตการทางโลกฟังจากคำพูดนี้แสดงว่าไม่ไว้วางใจเชื้อซีเฟยเท่าใดฟ่านเสียนยิ้มออกมากล่าวว่าวางใจเถอะเชื้อซีเฟยเป็นคนชาญฉลาดในเวลานี้ต้องไม่โง่เขลาจนทรยศต่อข้าพเจ้านี่หาเกิดประโยชน์ต่อมันไม่สื่อฉางรี่ยิ้มอย่างกระอักกระอ่วนเปลี่ยนเป็นถามว่าใต้เท้าคิดฝากคำพูดใดถึงพ่อค้าแดนเจนหนันเหล่านั้นหรือไม่ฟ่านเสียนก้มศีรษะคุ้นคิดแล้วกล่าวให้บอกว่าเราขุนนางสนับสนุนพวกมันต่อให้ปีนี้ประมูลไม่ได้ปีหน้าเราขุนนางจะชดเชยให้มันเงยหน้าขึ้นกำชับว่าแน่นอนท่านต้องเรียบเรียงคำพูดเหล่านี้อย่าได้บอกกล่าวอย่างโจ่งแจ้งเกินไปสื่อฉางรี่รับคำขณะจะจากไปพันนึกออกว่าก่อนหน้านี้หยางจี้เหมยเอ่ยถึงเรื่องหนึ่งจึงกล่าวหยางจี้เหมยบอกว่าแดนเจนหนันมีหน่วยงานชื่อชมรมจินซานมีความลึกลับสุดอย่างคาดขอให้ใต้เท้าจับตาดูเป็นพิเศษฟ่านเสียนขบคิดดูรู้สึกว่าชื่อชมรมจินซานแปลกหูยิ่งในบันทึกของสำนักตรวจสอบคล้ายไม่ได้เอ่ยถึงจึงขมวดคิ้วกล่าวว่าลึกลับไม่แน่ว่าจะแข็งแกร่งข้าพเจ้าทราบแล้วรอจนซือฉางรี่จากไปหัวคิ้วของฟ่านเสียนต้องขมวดคิ้วกว่าเดิมหน่วยงานที่แม้แต่ตนเองยังไม่ร่วงรู้หมายถึงอันใดดังนั้นส่งเสียงเรียกหาคำหนึ่งเกาตาซึ่งเฝ้าอยู่นอกห้องก้าวยาวๆเข้ามาตอนนี้ฟ่านเสียนกระทำการใดล้วนไม่ปิดบังมันหนึ่งนั้นเพื่ออาศัยพยัคฆ์พิทักษ์รายงานความซื่อสัตย์ภักดีของตนเองต่อบุคคลที่นั่งอยู่บนบัลลังก์มังกรยังมีมันคิดทดลองดูหยิบยื่นน้ำใจดูว่าสามารถดึงตัวพยัคฆ์พิทักษ์ที่มีฝีมือกล้าแข็งเหล่านี้มาเป็นพวกเดียวกันหรือไม่ฟ่านเสียนให้เกาตาตามตัวหัวหน้าขบวนมือกระบี่ของตึกที่หกมาจากนั้นกล่าวถามผู้ใต้บังคับบัญชาว่าในเมืองซูโจวมีคนมากน้อยเท่าใดฮ่องเต้จัดสรรพยัคฆ์พิทักษ์มาไม่กี่คนหากมิใช่อยู่ข้างกายฟ่านเสียนก็อารักขาองค์ชายสามไม่อาจเคลื่อนย้ายกำลังไป ส่วนมือกระบี่ที่หกสำนักตรวจสอบติดตามอิงจือเงาซุ่มโจมตียอดฝีมือนครตงอีที่มายังแดนเจียนหนันดังนั้นฟ้านเสียนแทบไม่อาจจัดสรรกำลังออกไปได้หัวหน้าขบวนมือกระบี่นั้นกล่าวว่าตึกที่หกยังมีอีกเจ็ดคนส่วนกำลังของฝ่ายตรวจการเส้นทางแดนเจียนหนันสังกัดตึกที่สี่มีอยู่ไม่น้อยตอนนี้หวังชีเหนียนที่เป็นหัวหน้ากำลังกลุ่มย่อยอยู่ที่แคว้นเป่ยฉีตึ้งจื้อเวียอยู่ในมหานครซูเหวินเม่าอยู่ที่โรงงานของท้องพระคลังทางตอนเหนือของฮกเกี้ยนดังนั้นหัวหน้าขบวนมือกระบี่ผู้นี้ถือเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาโดยตรงของฟ้านเสียนฟ้านเสียนทอดถอนใจกล่าวว่าไม่อาจใช้คนของตึกที่สี่พวกมันไม่ถนัดในการต่อยตีหากเกิดความเสียหายอันใดเอียนปิงหวินทราบว่าข้าพเจ้าใช้สอยคนของมันรอจนข้าพเจ้ากลับถึงมหานครต้องถูกตัดพ้อต่อว่าแน่นอนเกาตารวมทั้งหัวหน้าขบวนมือกระบี่นั้นหัวเราะออกมาจากนั้นหัวหน้าขบวนมือกระบี่นั้นถามว่าใต้เท้าวันนี้มีความเคลื่อนไหวใดฟ้านเสียนกล่าวว่าท่านนำมือกระบี่ตึกที่หกทั้งเจ็ดนั้นไปยังเหล่าเจียนหนันเจียเสาะหาเจียซีเฟยบอกต่อมันอย่างตรงๆว่าข้าพเจ้าจัดส่งองครักษ์มาอารักขาบอกให้มันไม่ต้องระแวงสงสัยรอจนการประมูลของท้องพระคลังเสร็จสิ้นข้าพเจ้าจะเรียกตัวกลับมาหากระแวงคนไม่ใช้สอยใช้สอยคนก็ไม่ระแวงไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ทราบว่าฟ้านเสียนวางหูตาอยู่ข้างกายเชียซีเฟยหรือไม่แต่อย่างน้อยสำนักตรวจสอบไม่ได้จับตาดูความเคลื่อนไหวของเชียซีเฟยนี่จึงเป็นหลักการอยู่ร่วมกันของทั้งสองฝ่ายดังนั้นวันนี้ฟ้านเสียนคิดส่งคนไปที่ข้างกายเชียซีเฟยต้องอธิบายบอกกล่าวสักหลายคำหัวหน้าขบวนมือกระบี่นั้นขมวดคิ้วกล่าวว่าใต้เท้าหากระดมไปทั้งหมดที่ข้างกายท่านกับเตี้ยนเซียนจะทำอย่างไร ฟ้านเสียนกวาดมองเกาตาแวบหนึ่งยิ้มพลางเชื่อมั่นกล่าวว่าความปลอดภัยของข้าพเจ้าย่อมเป็นหน้าที่ของใต้เท้าเกาภารกิจของพวกท่านคือก่อนเปิดประมูลท้องพระคลังเชียซีเฟยต้องไม่บุบสลายเสียหายเกาตาพอฟังก็เลื่อนมือจับด้ามดาบน้อมคำนับคาหนึ่งหัวหน้าขบวนมือกระบี่นั้นไม่ถามต่อน้อมรับคำสั่งแล้วเตรียมออกไปดำเนินการฟ้านเสียนขมวดคิ้วกล่าวอีกว่าให้ระวังความปลอดภัยวันนี้หมิงเหล่าไทจินอารมณ์ไม่ดีกระทั่งซุปนกพิราบตุ๋นที่รับประทานทุกวันยังไม่แตะต้องส่งคืนแก่ห้องครัวส่วนหมิงเหลาแหย่กับหมิงเศร้าแหย่พอกลับจากเมืองซูโจก็ตรงเข้าสวนหลังยังมีเหล่าอารุงที่แตกสาขาออกไปก็ถูกเรียกตัวมายังตัวตึกของหมิงเหลาไทจินบรรดาบ่าวไพร่หญิงรับใช้มองดูซือแหย่นายที่สี่ที่ชมชอบจูงนกซันแหย่นายที่สามที่ชมชอบสะสมอนุภรรยาริวแหย่นายที่หกซึ่งชมชอบประลองยุทธกับครูมวยทั้งหลายล้วนเดินอย่างรีบร้อนเข้าประชุมอย่างพร้อมหน้า สร้างความสงสัยใจยิ่งไม่ทราบว่าเกิดเรื่องใหญ่อันใดพริบตานั้นสวนอุทยานหมิงปกคลุมด้วยบรรยากาศอันตึงเครียดเรื่องราวของข่าวลือแพร่กระจายเร็วกว่าระบบขนส่งที่เป็นความภูมิใจของรัชชิ่งอีกไม่นานให้หลังผู้คนระดับล่างในสวนอุทยานหมิงล้วนทราบข่าวที่น่าตระหนกว่าวันนี้ท้องพระคลังเปิดประมูลปรากฏศัตรูผู้หนึ่งกล้าตั้งตัวเป็นศัตรูกับตระกูลหมิงศัตรูผู้นี้กลับเป็นหมิงซีเส้าแหย่นายน้อยที่เจ็ดแซ่หมิงซึ่งเสียชีวิตไปนานปีครั้งกระนู้นประมุขตระกูลหมิงรุ่นก่อนรักใคร่มารดาของซีเส้าแหย่ที่สุดทั้งทิ้งคำสั่งเสียให้ยกสมบัติส่วนใหญ่แก่ซีเส้าแหย่ที่มีชะตาอาภัพนั้นแต่ว่าผ่านไปนานปีตระกูลหมิงกลับกลายเป็นของครอบครัวบุตรคนโตยามนี้ไฉนปรากฏบุคคลเช่นนี้ผุดขึ้นมาที่แท้เกิดเรื่องอันใด เยือกเย็นไว้หมิงเหล่าไทจินมองดูเหล่าบุรุษที่ชุมนุมอยู่ทั่วลานตึกในใจพลันเกิดความโกรธแค้นขึ้นมาบุรุษเหล่านี้พอประสบเหตุเช่นนี้ก็แตกตื่นลนลานหลังจากที่ตัวเองลาโรคไหนเลยมอบหมายให้พวกมันดูแลทรัพย์สินอันมหาศาลได้เจียเจียพี่สาวจู่ๆเกิดข่าวลือเช่นนี้เด็กทั้งหลายย่อมแตกตื่นลนลานผู้ที่นั่งอยู่ข้างกายหมิงเหล่าไทจินเป็นอนุภรรยาคนเล็กของประมุขตระกูลหมิงรุ่นก่อนเนื่องเพราะนางประจบเอาใจภรรยาหลวงจึงมีชีวิตถึงบัดนี้นางมองดูหมิงเหล่าไทจินกล่าวเสียงสั่นสะท้านว่าหากว่าผู้แซ่เสียนั้นเป็นเซียวซีอันดับเจ็ดจริงๆจะทำอย่างไรดี